เห่าดง บทประพันธ์ของพนมเทียน บทที่สอง เขากลับมาถึงบ้านเมื่อเวลาดึกสงัดพยายามจรดปลายเท้าให้แผ่วที่สุดขณะที่ย่างขึ้นตัวตึกของคุณหญิงสรยุทธผู้เป็นมารดาในสมองเต็มไปด้วยความคิดหาหนทางที่จะเอาเงินมาชำระหนี้สินให้พ้นทุกข์พ้นร้อน ตลอดระยะเวลาครึ่งค่อนคืนที่เขาตระเวนไปรอบๆพระนครตามหมู่มิตรสหายชิดเชื้อเพื่อหยิบยืมเงินไม่เป็นผลสำหรับเขาเลย เงิน 5,000 เศษมากมายเกินไปสำหรับนายร้อยโทขนาดเขาและบรรดาเพื่อนฝูงทั้งหลาย มีอยู่หนทางเดียวเท่านั้นคือเอาจากคุณหญิงมารดาจะด้วยวิธีใดก็ตาม ขอตรงๆท่านไม่ยอมให้เด็ดและถ้าสารภาพตรงๆท่านคงจะเล่นงานเราแย่เขาคิดในใจต้องขโมยตามเคย ตกลงใจเอาละขโมยเป็นแบบที่ดีงามที่สุดแล้วสำหรับลูกชายแสนจะประเสริฐเช่นเขา ก่อนอื่นต้องทำไม่ให้เขาสงสัยและตายใจ สำคัญกว่าอะไรก็คืออย่าเพิ่งให้ท่านทราบว่าเขากลับมาบ้านแล้วในคืนนี้ ดังนั้นฝีเท้าที่แผ่วอยู่แล้วจึงยิ่งเบาลงไปอีกไม่ผิดกับอาการย่องของแมว จุดหมายปลายทางของเขาคือกลับที่ห้องนอนของตนเองก่อนแต่เขายังไม่ทันจะผ่านพ้นห้องของมารดาไปได้ไกลนักเสียงร้องทักก็ออกมาจากห้องนั้นว่า เจ้าเพลิง สะดุ้งเหมือนเข็มแทงสงบนิ่งแทบไม่หายใจเสียงนั้นดังซ้ำมาอีกจึงแข็งใจตอบอ้อมแอม ผมเองครับคุณแม่ เพิ่งกลับเหรอเข้ามานี่สิ ระบายลมหายใจยาวแผนการที่คิดไว้คงจะล้มเหลวคราวนี้เองจำใจต้องผลักประตูและเดินสงบเสงี่ยมเข้าไป คุณหญิงมารดายังไม่นอนเหมือนที่เขาคิดทอดสายตาจับอยู่ที่เขาแน่วแน่ เด็กรับใช้ที่นั่งสับประงกปรนนิบัติอยู่ใกล้ๆถูกท่านอนุญาตให้กลับไปนอนได้ นั่งลงที่ยะพ่อมหาจำเริญยืนทื่ออยู่ได้ เขาหันรีหันขวางยิ้มกล่อยๆพิกลอยู่สายตาภายในกระจกแว่นเป็นเงาวับจับอยู่ที่เขาตลอดเวลาเหมือนสายตาของผู้ใหญ่ซึ่งกำลังรอดูท่าทีโกงๆของเด็กเล็กๆยังไม่นอนอีกเลยครับ หัวเราะประจบแต่เสียงของคุณแม่ห้วนกระชากชะลอแกสิยะกลับดึกดื่นเที่ยงคืนจะเอาแต่เที่ยวหัวราน้ำไปถึงไหนกันพ่อคุณ เขาถอนใจยาวเหนื่อยหน่ายอยากจะไปเสียให้พ้นหูพ้นตาท่านที่สุดในยามที่ถูกขนาบเอาเช่นนี้ไม่มีอะไรสำหรับเขาจะดีไปกว่าหัวเราะประจบตามเคย อ๋อให้ท่านเกลี้ยกล่อมไปเถอะท่านไม่เคยทำอะไรเขาได้เลยแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเขาโลดแล่นไปตามทิศทางของเขาท่านก็เทศนาไปตามประสาคนแก่ไม่มีอะไรเด็ดขาดไปกว่านั้น คุณแม่มีเรื่องอะไรหรือครับมีแน่เชียวเรื่องเงินน่ะเจ้าขี้ขโมย โธ่ คุณแม่จะแช่งชักให้ผมเป็นขโมยไปเสียจริงๆหรือยังไงครับเขาทำหน้ายู่บ่นเบาๆ ไม่รู้เคราะห์ร้ายอะไรสิกลับมาก็ถูกเทศนากันทีเดียวเมื่อเย็นผู้บังคับกองพันก็เล่นงานเอาทีหนึ่งแล้ว เขาไม่ตั้งใจจะบ่นให้คุณแม่ได้ยินแต่ท่านได้ยินเองชี้หน้าโมโหจนหัวเราะ บ่นหาอะไรฮะไอ้ลูกเวรแกขโมยเงินฉันไป นั่นเป็นข้อกล่าวหาที่เกรี้ยวกราดเอากับเขาโดยไม่มีพิธีรีตองเขาไม่รู้สึกอะไรเลยซึ่งความจริงมันก็เป็นเช่นนั้น ขโมยที่ไหนครับเมื่อไหร่ คุณหญิงหน้าบึ้งตึงนอกจากจะดื้อรั้นติดนิสัยมาตั้งแต่เล็กๆแล้วลูกชายคนเดียวยังมีวิธียั่วเย้าโมโหให้พลุ่งพล่านขึ้นทุกครั้งคุณหญิงเหลียวไปรอบตัวคิดจะหาของแข็งๆอะไรบางสิ่งบางอย่างดับโมโหโดยการกระทำศีรษะของเขาให้เจ็บๆเสียบ้างโชคเข้าข้างเขาคุณหญิงหาอะไรไม่พบได้แต่แหว ยังจะมาทำไก่อีกไอ้ลูกทมอนเงินในเซฟของฉันหายไปตั้งพันกว่าขณะที่ฉันลืมกุญแจไว้ในห้องอาบน้ำเมื่อวันซืนเจ้าต้อยมันยืนยันว่าเห็นแกฉวยโอกาสตอนที่ฉันเผลอไปแอบไขเอาในเซฟ เขาทำหน้าเมื่อยแล้วก็หัวเราะสารภาพโดยดี ก็ผมไม่มีเงินแล้วนี่ครับคุณแม่ ขโมยไม่หยุดไม่หย่อน หลังจากที่เดือดดาลและไม่รู้ที่จะจัดการกับลูกชายสุดสวาทเพียงคนเดียวได้สถานใดแล้วคุณหญิงก็เริ่มบ่น ใช้เงินราวกับเบี้ยเงินเดือนของตัวเองใช้ได้ไม่ถึงวันที่3หมดเกลี้ยงทีเนี้ยก็หาทางแต่จะฉกละลูกอะไรจะล้างจะผลาญ ต่อจากนั้นก็เริ่มให้โอวาทแก่เขาตามพิธีการของมารดาผู้มีลูกเกเรที่ได้รับการตามใจมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยและณบัดนี้หลักสูตรอบายมุขได้เป็นปริญญาครบถ้วนสำหรับนิสัยของเขานับตั้งแต่สุรานารีภาชีกีฬาบัตร ท่านมารดาจะไม่พิศวงสงสัยเลยหากได้ทราบว่าบุตรชายของตนได้กลายเป็นนักการพนันขนาดหนักไปแล้วสัมมหาอะไรก็เงินเดือนไม่กี่สิบบาทของเขา ต่อให้สมบัติพัสถานมากมายก่ายกองของท่านเองที่กำลังจะตกทอดมาเป็นมรดกสำหรับเขาเพียงคนเดียวก็จะต้องพินาศไปในพริบตาหากว่าซาตานไม่สั่งสาไปจากชีวิตประจำวันของเขาแต่นี่ท่านยังไม่เฉลียวใจก็ได้แต่เทศนาไปตามเรื่อง เพลิงนั่งฟังเหมือนกับอยู่หน้าธรรมาสน์ของสงฆ์ในวันธรรมสวนะเขาเคยชินจนเอือมไปแล้ว อะไรตั้งแต่เกิดมาไม่เห็นมีความดีความดีเหมือนมนุษย์เขาบ้างเลยวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรแล้วเอาแต่เที่ยวเตร่หัวราน้ำเกกมะเลกเกเรหาดีสักนิดก็ไม่มีจนใครๆก็ส่ายหน้าไปตามๆกันผิดเหล่าผิดตระกูลไม่รู้ดาวร้ายอะไรมาจุติเสียดายที่เจ้าคุณพ่อท่านรับไปเสียก่อนไม่งั้นจะอวดพ่อลูกชายให้ดูสักหน่อย เขารู้สึกเมื่อยเต็มทนแต่อดทนฟังท่านต่อไปเพราะเคยฟังมาตลอดกาลแล้ว เอาแต่ประพฤติเลวทรามต่ำช้าจนเลื่องลือไปหมดแล้วนี่ใครๆเขากลัวใจกันหมดจะหาลูกสะใภ้สักคนหนึ่งพอเขารู้ว่าเป็นนายเพลิงพ่อแม่เขาปฏิเสธไม่ยอมยกลูกสาวให้เด็ดขาด ฉันเป็นแม่แกมันสุดแสนที่จะเจ็บปวดชอกช้ำนักเชียวที่มีลูกอยู่คนหนึ่งก็ผิดเหล่าผิดกอเข้าก็วงศาคณาญาติเขาไม่ได้มีแต่คนเขารังเกียจ เขาหัวเราะยักไหล่ขนาดที่ทำหน้าย่น คุณแม่จะวิตกทุกข์ไปทำไมครับเราไม่ได้ไปขอข้าวเขารับประทานไปใช้ได้ตัวของผมจะเลวระยำยังไงไม่ใช่เรื่องของชาวบ้านที่จะเก็บมากังวลอีกอย่างหนึ่งเรื่องลูกสะใภ้นะคุณแม่อย่าเพิ่งหาเลยครับผมยังไม่ต้องการเมีย แกไม่นึกยังไงบ้างเชียวเหรอที่โลกเขาลงความเห็นกันว่าแกเป็นมนุษย์ที่ไม่มีคุณธรรมความดีอะไรเลย เพลิงดีดเถ้าบุหรี่กระจายปลิวไปตามพื้นห้องอย่างลืมตัวหัวเราะต่ำ ช่างหัวมันปะไรครับคุณแม่โลกเราทุกวันนี้ก็ไม่ใช่ว่าจะวิเศษอะไรนักตัวของผมจะชั่วช้าสามัญยังไงก็ไม่ใช่เรื่องของคนอื่นผมไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้กับใครเป็นใช้ได้โอ้ยแน่ละสิยะสำหรับตัวแกเองจะรู้สึกยังไงชื่อเสียงวงตระกูลไม่เคยคำนึงถึงฉัน จะเอาแต่เหล้าโต๊ะบิลเลียดผู้หญิงแล้วก็เกะกะเกเรไปตามเรื่องแม่ของแกจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน เขาเริ่มจะร้อนใจแวววิตกกังวลฉาบฉายขึ้นที่ดวงตา คุณแม่ผู้เราก็ผมไปทำเรื่องร้ายแรงอะไรนักหนาขึ้น แล้วหยุดชะงักจริงสิเขาได้ทำเรื่องร้ายแรงขึ้นแล้วมันหมายถึงเกียรติยศชื่อเสียงด้วยหากแต่ท่านยังไม่ทราบเท่านั้น คอยหาโอกาสที่จะพูดเรื่องสำคัญกับท่านจึงเริ่มด้วยใจอันสั่นระทึกตอนที่ท่านหยุดพักเรื่องเทศนา คุณแม่ครับผม ความจริงเขาอ่อนหวานและเรียบร้อยที่สุดได้เหมือนกันยามเมื่ออยู่ใกล้ชิดท่านมารดาเช่นนี้ผิดกันเป็นตรงข้ามกับชีวิตโลดโผนโจรทะยานภายนอกซึ่งคุณหญิงมารดาอดไม่ได้ที่จะต้องให้ความเมตตาแก่เขาเสมอมา สังเกตเห็นว่าท่านจะคลายโมโหและอารมณ์ดีขึ้นเขาจึงตัดสินใจเล่าเรื่องหนี้สินให้ฟังโดยละเอียดคุณหญิงตะลึงอุทานออกมาอย่างตระหนกว่าตายเพลิงแกไปทำมาหาอะไรเป็นหนี้เขาตั้งมากมายแบบนี้บอกมานะเงินเดือนของแกก็มีเงินที่แกดอดเอาจากฉันไปเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งไม่ใช่น้อยทำไมยังเป็นหนี้เขาจนถึงขนาดนั้น ครั้งนี้เขารู้สึกอึดอัดกลัดกลุ้มที่สุดเมื่อถูกซักไซ้ไล่เลียงเอาอย่างจริงจังก็ต้องสารภาพตามตรง ผมกราบเท้าขอความกรุณาคุณแม่สักครั้งเถอะครับครั้งนี้จำเป็นจริงๆผมเป็นหนี้เขาเพราะแพ้การพนันได้วิ่งเต้นหาเงินทางอื่นมาใช้เขาตัวเป็นเกลียวแล้วแต่ไม่สำเร็จเพราะเป็นจำนวนเงินไม่น้อยเขาให้โอกาสผมอีก7 วันเท่านั้นมิฉะนั้นเขาจะฟ้องผมจะต้องถูกออกจากราชการ คุณหญิงเบ้มริมฝีปากแน่นหยาดน้ำตาคลอด้วยความคับแค้นและน้อยใจในบุตรชายคนเดียวยิ่งหัวเราะแค่นแค่นอ๋อมิน่าล่ะสงสัยมานานแล้วลิเจริญใหญ่ช้าๆเป็นนักการพนันไปแล้วหรือนี่พร้อมเชียวนะลูกแม่สุรานาลีภาชีกีฬาบัตรถามจริงๆเถอะแกเล่นการพนันมานานแล้วเหรอ เขาอ้อมแอมที่สุดว่า ผมเพิ่งจะลองสนุกสนุกครับไม่นึกว่าจะพลาดถึงขนาดนั้นต่อไปผมไม่อีกแล้วใครเป็นเจ้าหนี้แก พระประกิตวินิจฉัยครับ พระประกิตคุณหญิงครางขณะที่ทิ้งแขนลงอย่างหมดเรี่ยวแรงโถเพลิงเอ้ยอีตาพระนี่นะมันแก่กว่าแกมากนักนะทำไมไปสมาคมกับมันได้ฮะเขาน่ะนักเลงรอบตัวเชียวนาแปดเหลี่ยมแปดคมลูกไม้แพลวแกถูกเขาตุนเอาแล้วเล่นก็ใครไม่เล่น เขาออดต่อไปคุณหญิงอั้นไปนานในที่สุดก็พูดช้าๆเน้นเสียงชัดเจน เพลิงเอ้ยตลอดระยะเวลาตั้งแต่เล็กจนโตแกทำความเดือดร้อนให้แม่มาจนแสนเอื้อมละอาเต็มทีแล้วหากว่าแกไม่ละทิ้งนิสัยเช่นนี้สักทีก็เห็นจะมีแต่ความวิบัติย่อยยับช่างไม่รู้สำนึกตนเองเสียบ้างเลยว่าชั่วช้าเลวทรามยังไงบ้างดูสิญาติพี่น้องไม่มีใครเขาคบค้าสมาคมกับแกสักคนนี่ถ้าไม่มีแม่แล้วแกจะหันไปหาใครนอกจากเจ้าเพื่อนขน้องนักเลงโตที่แกเลี้ยงไว้นั่นแหละ แล้วก็เห็นจะไม่มีใครเอาก็แกเป็นแน่เอาเถอะแม่จะให้แกแก่ตัวครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายเรื่องหนี้สินไม่ต้องไปกังวลถึงมันหรอกแต่แกจะต้องบวชให้แม่1 พรรษา เขากระโดดยืนขึ้นทั้งตัวร้องออกมาดังๆด้วยความตกใจบวชตายละ เลือกเอาสิเพลิงแกจะทำตามฉันหรือว่าจะโลดไปในทางของแกก็แล้วแต่แต่ขอบอกให้คำขาดว่าถ้าแกไม่ปฏิบัติตามฉันละก็ฉันจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับแกอีกเลยเชิญสิจะไปเป็นโจร500ที่ไหนก็เชิญเลือดก้อนเดียวตัดได้ถ้าหากจะพิสูจน์ได้ว่าเลือดก้อนนั้นมาเป็นเลือดที่สามอย่างไม่มีอะไรจะมาชำระล้างให้บริสุทธิ์ขึ้นได้ฉันไม่ต้องการพูดอะไรก็แกมากกว่านี้อีกแล้วมันช้ำใจเต็มทนมีลูกกับเขาคนหนึ่งก็แสนจะเลวไม่ได้อย่างใจสักอย่างไปไปให้พ้นไปตรองดูและก็ให้คำตอบฉันเร็วที่สุดว่าแกจะยอมหรือไม่และถ้าไม่ยอมก็ไม่ต้องมาให้ฉันเห็นหน้าอีกตลอดไป เพลิงออกมายืนงงอยู่หน้าห้องมารดาพึมพำอยู่คนเดียวว่าบวชตายแล้วว่าเรายังไม่ศรัทธาสักนิดขืนบวชตามคำสั่งของคุณแม่แล้วก็แล้วถ้าไม่บวชล่ะเราจะทำยังไง ไอ้พระประกิจเจ้ากรรมนั่นมันคงเอาเราตายแน่เชียว นายร้อยโทแห่งกองทหารมารักษาพระองค์จะถูกยื่นฟ้องในคดีหนี้สินล้นพ้นตัวและถูกออกจากราชการไม่ไหวตายซะดีกว่าที่จะตกอยู่ในสภาพแบบนั้น